สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ ผมจะหยิบยกเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับลีดส์ยูไนเต็ดมาพูดคุยกันนะครับลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆแล้วครับว่าสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกของพวกเขานี่ได้ลุ้นกับแมนซิตี้แบบเต็มๆนะครับเพราะนั้นเกมวันนี้ไม่มีทางเลือกเลยครับ แม้ว่าพวกเขาจะต้องมีเกมกับเชลซีที่จะลงสนามต่อในช่วงสุดสัปดาห์กับฟุตบอลคาราบาวครับ แต่เกมนี้เจอร์เก้นคล็อปแล้วก็ลูกทีมยังต้องเน้นเต็มร้อยแน่ๆนะครับสองผู้เล่นแนวรับที่ได้เป็นสำรองในเกมนัดล่าสุดไม่ว่าจะเป็น เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วก็แอนดรูว์โรเบอร์สันจะกลับมาเป็นตัวจริงแน่ๆในเกมนี้นะครับขณะที่ในแผงเกมรุกด้านบนนั้นนะจำเป็นต้องใช้ตัวหลักอย่างซาร่ามาเน่แล้วก็อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นรูเบนดิอาสเพราะว่าในรายของโรเบโตฟิมิโนกับดิโกโชตามีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับตรงกลางก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเตียโก้ที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับรวมไปถึงพวกฟาบินโยแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันขณะที่ทางฝั่งลีดส์ยังคงเป็นทีมที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนมากจริงๆนะครับผู้เล่นที่เจ็บไปอยู่แล้วก่อนหน้านี้แพทริกแบมฟอร์ดขยับลงมาในแดนกลางอย่างคาวินฟิลิปส์แนวรับเลียมคูเปอร์ยังไม่หายกลับมาแถมในรายล่าสุด ที่เจ็บศีรษะในเกมนัดที่แล้วอย่างโรบินคอกเกมนี้ก็ลงสนามช่วยทีมไม่ได้อีกนะครับดังนั้นถือว่าโอ้โหเป็นปัญหาเยอะจริงๆแล้วก็เกมเยือนของพวกเขาก็มักจะเสียประตูเยอะด้วยเกมวันนี้เนี่ยโครงหลักๆก็มีอย่างพวกยอเรนเต้ยังดีหน่อยที่ชุดดัลลัสกลับมาตั้งแต่เกมนัดที่แล้ววันนี้ก็จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตรงกลางราฟินญาน่าจะกลับมามีดันนี่เจมส์รวมไปถึงแจ็คแฮร์ริสันก็พร้อมจะลงเล่นนะครับแต่ดูแล้วครับเกมนี้ด้วยความที่ลิเวอร์พูลตอนนี้ โอกาสที่จะทำแต้มมีโอกาสที่จะแต้มเท่ากับแมนซิตี้หลังจากจบฤดูกาลเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าแต้มก็ยังใกล้ๆกันอยู่ดังนั้นผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลใช้เพื่อ ยิงประตูแล้วก็ทำให้ประตูได้ลบเสียของตัวเองนั่นได้เปรียบนะครับดังนั้นผมมองว่าวันนี้ลิเวอร์พูลที่เกมรุกน่ากลัวแล้วก็จะจัดผู้เล่นชุดใหญ่อยู่แล้วมาเจอกับลีดส์ที่เกมรับไม่ค่อยดีแถมตัวเจ็บเยอะแล้วดูบอลของเบลซ่าเองก็แทบจะไม่ค่อยสนใจเกมรับสักเท่าไหร่ด้วยผมว่าวันนี้ลิเวอร์พูลยิงกระจายครับ 3-4 ประตูผมว่าต้องมีครับดังนั้นคู่นี้ทีเด็ด77 ดาวครับฝันธงไปเลยครับเชียร์ไปที่หงแดงลิเวอร์พูลครับ